สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับการรีวิวนักเตะนะครับคิวนี้เป็นของเทียรี่อองลีนะครับฝีเท้านะครับให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดสภาพร่างกายหนึ่งร้อยนะครับ ถนัดนะครับถนัดเท้าขวานะครับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมอัพเป็นสายฟ้านะครับจะได้มีความเร็วขั้นสูงสุดนะครับ มาดูไส้ในนะครับเขามีความเร็วนะครับการเลี้ยงบอลที่ดีนะครับการยิงที่คมกริบเลยการส่งบอลที่แม่นยำเลยนะครับร่างกายแข็งแกร่งพอประมาณนะครับคุณสมบัตินะครับ มีแก้เกมกับดักล้ำหน้านะครับตัวนี้จะไม่ค่อยล้ำหน้าเลยนะครับยิงปั่นโค้งนะครับเหนือชั้นและเลี้ยงเร็วครับผม เม็ดแดงนะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านนะครับแต่ตอนนี้ตลาดนักเตะ ดูว่าจะขายไม่ออกกันเลยทีเดียวนะครับ เราไปดูในเกมกันเลยครับ
จังหวะนี้ครับอองลีโดนกระแทกนะครับอองลีวิ่งมาแล้วครับอองลีวิ่งมาแล้ว
相手陣内でのドリブルです。
อองลีโยกหนึ่งทีแล้วอองลีปั่นลูกนี้โอ้โหไม่เหลือนะครับลูกนี้
チームはここまで試合を支配し、
เทลลี่อองลีนะครับปั่นคมๆอยู่แล้วนะครับ ดูภาพช้านะครับ
結構な距離を独走してからのフィニッシュ。
นี่นะครับ โยกหนึ่งทีแล้วหลุดเลยนะครับ
こうなるんですね。
ไม่มีเหลือครับ
ティエリアンリ。
จังหวะนี้อองลีสับมาแล้วครับอองลีวิ่งแล้วครับอองลีวิ่งนะครับอองลีมีความเร็วอองลีมีความเร็ว หมุนหนึ่งทีแล้วอองลีปั่นลูกนี้โอ้โหติดนะครับแมสซี่มงโอ้โหเรียบร้อยก็เป็นประตูไปเลยนะครับ โอ้แมสซี่ลูกนี้นะครับ
いやー、うまく合わせてボールを落としましたね。
อองลีได้ปั่นครับแต่ติดลูเบนดิอัสนะครับ
チャンスしませんでした。
เมสซี่มงลูกนี้ไม่เหลือนะครับ จังหวะนี้อองลีมาอีกแล้วนะครับทางปีกซ้ายนะครับอองลีเฟกหนึ่งที่อองลีปั่นลูกนี้โอ้โหวันเดอร์ซายังเซฟได้นะครับ เอาอีกช็อตนึงครับอองลีสับมาแล้วครับอองลีสับมาแล้วอองลีสับมาแล้วครับอองลีจะว่าไงอองลีโยกหนึ่งที่อองลีได้ปั่นลูกนี้โอ้โหวันเดอร์ซาก็ยังปัดป้องอีกนะครับ
アディショナル
จังหวะนี้ครับอองลีตอกมาหนึ่งที่อองลีวิ่งมาแล้วครับทางกับขวาอองลีเฟกหนึ่งที่อองลีโยกหนึ่งที่อองลีปั่นลูกนี้ ไม่มีเหลือนะครับ
ゴールです。
ความพลิ้วนะครับอองลีมีความพลิ้วนะครับมีความเร็วอยู่แล้วนะครับ
ディフェンダーのプレッシャーがかかる中、
ลูกนี้ครับเฟกหนึ่งทีนะครับแล้วโยกอีกหนึ่งทีแล้วปั่นเลยครับ
メンタルが強くないとできない。
ไม่มีเหลือนะครับ จังหวะนี้บอลที่อองลีครับอองลี
サポートを
หมุนหนึ่งทีอองลีพาขึ้นมาครับอองลีพาบอลขึ้นมาอองลีโยกหนึ่งทีแล้วหลุดครับปั่นลูกนี้ไม่มีเหลือนะครับ
そうです。先制点です。
นำบอลนะครับเข้า ในกรอบเขตโทษแล้วโยกแล้วปั่นนะครับจบเลยนะครับอองลี
返すでしょう。ディフェンス側はタックルしてでも止めるべきでしたね。
ไม่มีเหลือนะครับ จังหวะนี้ยิงโอ้โห
ここは
เป็นมงนะครับ
キックです。勝ち越し点が欲しいでしょう。
เอาละครับเปิดเตะมุมนะครับเห็นอองลีอยู่ไกลๆโยนมาอองลีมงลูกนี้ไม่มีเหลือนะครับ
リードするゴールが決まりました。
มงก็ได้นะครับยิงก็ได้ปั่นก็ได้นะครับมีความเร็วมีความพลิ้วนะครับเทลลี่อองลี
狙いすましたいいクロスですね。このミドルシュートは威力もクロスも完璧でしたね。
นี่นะครับไม่มีเหลือนะครับมงลูกนี้
今日のハイライトになるんじゃないでしょうか。
ベリンガム。
จังหวะนี้ครับมาที่อองลีอองลีโยกหนึ่งที่
かわしました。
อองลีปั่นลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ
早くも先制点が決まりました。
นาทีที่เจ็ดเท่านั้นนะครับ
立ち上がりをつかれましたね。
สัมผัสวันแรกนะครับแล้วปั่นเลยนะครับ
まずは落ち着くことが大事です。
นี่ครับไม่มีใครเข้าประกบนะครับ
すべて
ปั่นเลยครับไม่มีเหลือนะครับ
突破から始まりました。至近距離でうまく合わせてフィニッシュ。
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเธียร์รี่
冷静に。
อองรีนะครับส่วนตัวคิดว่านะครับเขามีความเร็วนะครับและความพลิ้วนะครับ เขาเข้าไปในกรอบเขตโทษและปั่นไม่มีเหลือแน่นอนนะครับเป็นตัวที่พลิ้วนะครับตัวที่เร็วนะครับ ส่วนตัวคิดว่าเธียร์รี่ อองรีครบเครื่องมากๆเลยนะครับสำหรับปีก แอล ดับเบิลยู นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ